สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยพัดลม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า GTAVfivem บนมือถือในการนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปทำงานในเมืองโลก2เอ้ยในเมือง2นะครับ เดี๋ยวเราพาไปเลย ในเมืองโลก2ก็มีงาน4งานด้วยกันนะครับ ที่ มีงานตอนนี้นะ เราพาไปดูกันเลยครับ อะไรเนี่ยเขาจะจอดบังกันนะโอ้ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็หาเงินทำงานแล้วก็ซื้อรถซื้อ อาหารกินนะครับ อ่ะซื้อ มาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็จะมีตรงกรงนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ ตรงนี้ได้เลยครับ กดไปเลยครับ และเราก็จะเกิดมาตรงโล่งๆกระเป๋านะครับ แล้วเราก็จะเจอ ผู้คุมเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปดูงานกันเลย งานแรกน่าจะเป็นสำรวจโบราณสถานที่นะครับเรากดไปเลยนะครับนู่นนะครับ แล้วก็ตามนู่นไปเลย เดี๋ยวคุณได้ยินเปล่า แป๊บ ผมกลัวคุณไม่ได้ยินกัน พวกคุณเขาไม่ได้ยินเกมกันนะ ปาน่าจะได้ยินนะครับ อ่ะเราเวียนไปตรงโน้นเลย โบราณสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ให้คน เขาไม่ได้สำรวจนะ เขาให้มา คิดเลขเร็วครับ เดี๋ยวดู ที่อะไรเนี่ย นี่นะครับ เขาให้มาคิดเลขเร็วครับ กระโดดด้วยนะ ระวังตกนะครับ ผมตกไปแล้วรอบนึง เพิ่งรอบนี้แหละ <laughs> เก็บเราขึ้นไปทางนี้กันเลย กระโดดนิดนึง กระโดดนิดนึง กระโดดยังลงรูนะ เกมนี้ก็อัปเดตมา 2-3 วันได้แล้วครับ แล้วเราก็มาตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็กดคุยครับ เอ้ยกดปุ่มทำงานเนาะ กดปุ่มทำงานเสร็จนะ มันก็จะมีเลขขึ้นมา เขาเรียกว่าคิดเลขเร็วครับ เขาเรียกคิดเลขเร็ว ตอบไปถูกต้องนะครับ งานก็จะมาประมาณนี้นะครับ ไปดูงานที่2กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัดคลิปเลยแล้วกัน อ่ะนะเมื่อกี้ก็ตัดคลิปมาที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เราจะพอตอน นี่ไหมร้อนร้อนร้อน เก็บมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมร้อนนะครับ ก็มาดู quest ที่2กันเลยนะครับ กดไปงานตรงนี้เลยครับ แล้วเราก็กด เอ้ย ไม่ใช่ ก็กดงานที่2ครับ กด อะไรเนี่ย นะ เราก็กดไปดูก่อนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เองนะ ไม่ไกลมาก เป็นน่าจะไล่ แมลงนะครับ น่าจะเป็นแมลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กด ทำงานไปนะครับ แล้วก็กดที่เลขมันบอกนะครับ34แล้วก็กด34ไป แล้วก็จะฉีดพ่นแมลงนะครับ น่าจะเป็นแมลงนะงานนี้ ก็ได้เงิน แล้วก็ได้ EXP มา1ด้วยนะครับ แล้วก็ได้บัตรกิจกรรมมา1ด้วยนะ ไปให้ทุกคนไปสุ่มได้นะครับ ได้ EXP ได้บัตรกิจกรรมมา1แล้วก็ได้เงินมา150แล้วก็ได้ EXP มา1ครับ ประมาณนี้ครับ มาดูงาน ที่2กันดีกว่านะครับ เกมนี้นะครับ ใครอยากเล่นนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะกดไปงานที่2นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บหน้าจอ ทำปกก่อน ให้มันบังนะ เอ้า กดเสียงทำไม เยียบ แล้วก็กดไปงานที่3กันเลยนะครับ งานที่3นะน่าจะเป็นเสี่ยงจับ ทายรถมั้งครับ เสี่ยงรถนะมั้ง งานก็อยู่ตรงนู้นเลยครับ แล้วก็วิ่งวิ่งกระโดดไป นะครับ ก็จะเสีย 1,000 บาท ผมจะเล่นให้ดู ผมไม่เคยแบบ เสียเลยนะ มันแบบคือล่างขึ้นบนแล้วกดปุ่มงานครับ กดปุ่มทำงานเนาะ กดแล้วก็เขาจะบอกว่าล่างคือหรือล่างบน ผมจะเรียกว่าบนแล้วกัน เฮ้ยชนะ ชนะ ผมชนะ ตกลง ผมไม่เคยชนะเลยนะ พูดจริงๆเลยนะ ไม่เคยชนะเลย ครั้งแรกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จะได้คุณก็ แบบ จับแบบล่างคือล่างบนนะ แบบล่างบนนะ อ่ะ มางานต่อไปกันเลย
โอ้โหไม่ใช่66
งานต่อไปนะครับ เป็น เก็บรับผึ้งปะ เก็บน้ำผึ้งนะ เก็บน้ำผึ้งนะ ประมาณนี้ครับนะเราไป เก็บกันเลยดีกว่า งานนี้ก็น่าจะเป็น AFK ได้ครับ คนมาทำเยอะเลย ตอนนี้ก็เป็นซอฟต์ออนไลน์เซิร์ฟออนไลน์ครับ นะครับ ใคร อยากเล่นก็ทิ้งลิงก์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ก็กดไปที่ ปุ่มทำงานครับ แล้วก็กดเนี่ยมันก็จะมีบอกว่า ให้กดตาม ที่มันบอกน่ะน้ำยาผึ้งน่ะน้ำยา น้ำผึ้งน่ะ ก็กดตามสีที่มันบอกมานะครับแล้วก็กดให้มัน install ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับงานมันไม่ได้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้ใครอยากเล่นก็ โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมจะไม่มีสอนเล่นนะ ให้คนไป แตกไฟล์กันเอาเองเดี๋ยวผมก็จะสอน บ้างนะเดี๋ยวดูกดนะครับ ว่าจะได้สอนหรือเปล่านะครับตอนนี้ อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับไว้ต่อคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ก็